เข้าเลยครับเข้าเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาคุยกันก่อนแข่งนะฮะก่อนการเดินทางไปแข่งขันนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแข่งขันนะครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีแข่งทั้งหมดสามประเภทฮะสามประเภทครับเรามีประเภทคู่เริ่มเริ่มต้นด้วยคู่ผสมคู่ชายก็คู่หญิงนะครับวันนี้ครับ เป็นเป็นอะไรแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วรวุฒินะฮะสวัสดีครับผมครับช่วยแชร์นะครับพี่ครับ เน็ตหายครับ บอกเน็ตหายครับสักครู่นะฮะ เน็ตไมค์ครับเน็ตไมค์ครับ บอกเน็ตผมหาย สักครู่นะฮะ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับภาพชัดเสียงชัดไหมครับทดสอบไลฟ์วันนี้นะฮะ เมื่อคืนผมก็เติมเน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้มาไลฟ์กันยาวๆต่อนะแต่วันนี้อาจจะ อาจจะไม่ได้พากตลอดนะเพราะว่ามีการแข่งขันทุกคนนะครับวันนี้ครับอาจจะเปิดไลฟ์ไว้อาจจะไม่มีไม่มีคนพากให้ดูคะแนนนะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์นะครับ มาคุย กันก่อนการแข่งขันนะฮะ นี่เราก็เดินทางไปแข่งนะครับ ซึ่งสนามแข่งขันก็อยู่บริเวณใกล้ๆนี่นะครับผม
โทรหาเพื่อนโทรหา ก็โทรหาหาโมง สองทุ่มสามทุ่มโมงเนาะ
ครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ ขอเป็นผมเลยสู้ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาแจ้งข่าวนะครับว่า เป็นสำคัญนะครับว่าวันนี้ เริ่มทำการแข่งขันเวลา
เก้าโมงเก้าโมงดูแรก
สิบสี่นาฬิกาเป็นเวลาไทยนะฮะ ส่วนเวลาที่นี่ก็จะเป็นเวลาเก้า เก้า เก้าโมงนะครับ
แม่นก็เบิ่งกันก่อนก็ผมก็เป็นสนามบิน
เก้าโมงเช้านะฮะ ที่นี่ครับ
แต่แบบแบบนี้ไล่ก็ไล่ก็เบิ่งสนามบินไปเรื่อยๆเอา
สวัสดีครับต้นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มันต้นทำไฟกันยังไงต้นครับผมครับผมครับ
โอ้มันดึกแม่สุดท้าย
มันเหมือน
สุดท้ายประมาณกินข้าว
เน็ตมัน ค้างๆครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อย
สามสี่ทุ่ม
มันเน็ตค้างๆนะครับมันบอกผมนะครับ
เดี๋ยวเราแล้วอืม
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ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 เข้ามาเยอะๆครับ
เขามายืนอ้อมกันสองสามทุ่มก็แจ้งจังไป
มาแจ้งประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแข่งขันครับ วันนี้จะมีทั้งหมดสามประเภทนะครับ เริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาเวลาไทยนะครับ จะมีคู่ผสมเริ่มต้นก่อนครับคู่ผสมแล้วก็คู่ชายแล้วก็ คู่หญิงนะฮะรอบแรกในเบื้องต้นของเราแข่งทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้งนะฮะ ยี่สิบสาม ครั้งของทั้งทีมนะฮะทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้งนะครับ วันนี้เฉพาะรอบแรก ส่วนรอบที่สองนี้เราต้องมาดูอีกทีนึงว่าเราจะแข่งกี่ครั้งนะครับ ผมว่าวันนี้ยังต่ำไม่น่าจะประมาณเกือบ สามสิบ แมตช์หรือ สามสิบ แมตช์นี่ครับประมาณประมาณนี้ครับ สวัสดีครับซอสวัสดีครับ ช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์นะครับ แข่งอย่างน้อยประมาณ สามสิบ แมตช์ยี่
เอา ทุ่ม กับหน้าเธอออกเลยเมื่อกี้ได้เบิ่งปะ ไอ้ชีวิตหน้าเธอเต็มเต็มเลยเชียร์อ่าคนอดมือ นั่นทายตัดต่อเดี๋ยวที่ว่าเชียร์ไหม
ในเฟซครับ
นั่นเทคไอ้เนี่ยของเขาเลยแหละ หน้าเต็มจอเลย ไฮไลท์ไฮไลท์ ที่อยู่มะขามอ่ะ แต่นะฮะ
รอมารอ รอแต่เสื้อสีจะเปิดมาคอมเข้าเข้าเข้าครับไทยแข่งเริ่มสิบสี่นาฬิกาครับ ไทยเริ่มสิบสี่นาฬิกาขอน้องแชมป์กันทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พีอาร์ทัวร์ครับขอบคุณครับ ไทยแข่งเวลาสิบสี่นาฬิกานะครับสิบสี่นาฬิกาของบ้านเรานะฮะ ที่นี่ก็เก้าโมงเช้านะครับที่นี่ครับตอนนี้เป็นเวลาที่นี่ก็เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วก็แข่งขันแล้วนะแต่ตอนนี้เรามาไลฟ์ให้ เอฟ ซี ก่อนนะเพื่อ ได้ประชาสัมพันธ์นะฮะ สวัสดีครับไอซูครับขอบคุณครับภาพอาจจะสั่นนะครับพอดีนั่งรถอยู่นะครับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ สั่นนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นทีมงานของเรานะฮะทีมงานแข็งแกร่งทีมงานของแข็งแกร่งของเทคบอลแล้วนะฮะนี่ครับ แอดมินยาของเรานะฮะ ยากับเก่งบักขาวครับพร้อมมากครับวันนี้พร้อมไหมฮะ
พร้อมไหมครับ
สดครับผม
สด
โสดหรือสด
สดสดสดหรือสดนะสดสด
สด สด สดสดจากไร่ครับ
อันนี้ ครับ นี่ครับนี่สรศักดิ์จะประเดิมแมตช์แรกของเราของของวันนี้ครับผมของวันนี้นะ
ไม่ตื่นครับตอนนี้
สทบ
แต่ยังไม่ตื่นนะตื่นเนี่ยสสทบฮะ
ตองสันเกิด
เออน่าจะโดนสเปน
อันนี้ อันนี้คนแนนครับคนแนนครับ
นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝากติดตามเชียร์น้องๆเลยนะคะ
อันนี้ครับ วันนี้เป็น ครับผมวันนี้โค้ชพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะพร้อมมาก
พร้อมนั่งนั่งนั่งไม่ออกสนามนะครับวันนี้ครับ
นั่งไม่ออกสนามอ่ะ
อันนี้ อันนี้ตุ้มครับตุ้มครับ ดูมพร้อมไหมครับวันนี้เป็นไงครับ
ก็เลยนั่งรอคราวหน้ามันต้องไปเร็วเดี๋ยว
พร้อมลุยไหมครับ จะหลับแล้วจะหลับแล้วครับพร้อมใช่ไหมครับ
ไม่ทันแข่งอ่ะแข่ง
อันนี้น้องโยครับเป็นไงเมื่อวานอาการเป็นไงครับโอเควันนี้สดชื่นไหมครับ
แข่งตั้งเจ็ดโมงเช้า เวียดนามแข่งเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
พร้อมลุยไหมพร้อมลุยไหมฮะโอเคครับผม อันนี้
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้น้องอันนี้น้องตองสันเขื่อนนะฮะพร้อมไหมครับน้องตองสันเขื่อนครับ
พร้อมค่ะพร้อม
พร้อมใช่ไหมครับ
พร้อม
พร้อมลุยครับวันนี้ประเดิมวันแรกแล้วแมตช์แรกเลย
มาแรกเลยค่ะ
ครับตื่นเต้นไหมครับวันนี้ครับ
ก็ตอนก็ตื่นแล้วค่ะตอนนี้แต่เหลือเหลือแต่
ไม่ตื่นตื่นใช่ไหม
ตื่นแล้วแต่ไม่
เดี๋ยวเต้นฮะ
เต้นค่ะ
เต้น
รอเต้นรอเต้นหน้าสนามครับ
งั้นเอาเลยไหมล่ะ
มันขึ้นข้างบนนี่เหรอ
อันนี้โค้ชโอ๊ตครับวันนี้ครับวันนี้เป็นไงครับพร้อมไหมครับโค้ชครับ โค้ชพร้อม
โอ้พร้อมทุกวันอยู่แล้ว
พร้อมครับวันนี้ไม่ต้องไปไหนเหมือนยกโต๊ะมาอยู่หน้าบ้านครับครับ
<laughs> พร้อมลุยนะครับวันนี้ครับ อันนี้กัปตันนี่นะครับ อันนี้ตื่นนะครับตอนนี้ ยังไม่ตื่นนะครับกัปตันนี่นะครับ ครับอันนี้ก็ท่านเลขาของเรานะครับผมท่านอาชีพพร้อมทุกคนนะวันนี้ประมาณร้อย ยู เอส นะครับวันนี้ครับ
อืมเหรอ
ครับผมและนี่ก็เป็นบรรยากาศนั่งรถไปสนามนะครับ
อ๋อร้อยเยอะใช่ไหมต้นต้นเอ้ใช่ไอ้ต้นมันได้มาแล้วสี่ร้อย
แต่ว่า บ้านเขาน่าจะตอนหิมะตกมันน่าจะสวยกว่าคิดว่านะ
นี่ถึงสนามแข่งขันแล้ว
ยังไม่เปิด
ถึงสนามแข่งขันแล้วเดี๋ยวเราลงไปด้วยกันแล้ว
เมื่อวานเดินข้ามไปตรงนี้แหละขี้หมาเยอะ
อ๋อ
วันนี้เขามาเดินเล่นเป็นสวนสาธารณะ
บอลน่าจะ
อ๋อประตูยังไม่เปิด
ไหลลงเล่นชายคู่เก่งดูบอลโดนใส่ อ๋อก็มันก็เป็นดุลพินิจของ โค้ชด้วยนะครับผมพอดีบางที
ถ้าเราไปเปิด
นักกีฬาเตะตะกร้อเก่งไม่ใช่ว่าจะเตะเทคบอลเก่งนะครับบางทีมันต้องใช้ มันต้องใช้ทักษะอีกเยอะครับผมบางทีอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ระวังสาเตนหลอกระวังตัวด้วย <laughs> ไม่มีฮะไม่มีฮะไม่มีฮะ
อร่อยนะคนเขาบอก
สู้ด้วยหนุ่มสาวชาวไทยขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับ นี่เรากำลังเดินทางไปสนามกันแล้วตอนนี้มีแดดแล้วครับตอนนี้ครับสู้ๆด้วยครับขอบคุณครับผมครับ
ไปอยู่แล้วกินกาแฟแล้วกินกาแฟมา
เดี๋ยวจะเข้าไลฟ์สด ที่ว่าช่วงการแข่งขันนี้จะเข้าประมาณเวลาสิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะฮะก่อนบ่ายสองครับ
แต่ว่าตากตุ่มตาก
เพื่อจะคนดูจะได้เข้ามาชมนะไม่เห็นน้องปอมเลยอ๋ออยากเห็นน้องปอมแล้วฮะ น้องปอมนั่งอยู่ตรงนี้ฮะน้องปอมนั่งอยู่ตรงนี้ฮะ
เด็กไม่บอกครับ
น้องปอมนั่งอยู่ตรงนี้น้องปอมหลบกล้องนิดนึงฮะ อันนี้เห็นแต่เก่งมาขามกันแล้วฮะ เก่งมาขามครับตอนนี้
อะไร
เห็นเก่งมาขามกันแล้วฮะ
มีแต่
สดมากครับเก่งมาขามบอก
มีแต่พวกผักแซนด์วิชนะคะพวกเนี้ย
เดี๋ยวเราถึงสนามนะครับอีกสักครู่นะครับเมื่อกี้เขาเข้ามาพามาทางลัดวันนี้แข่งกี่คู่ครับ วันนี้แข่งเบื้องต้นนะฮะในรอบแรกของทุกประเภทมีสามประเภทครับวันนี้มีคู่ คู่ผสมคู่ชายคู่หญิง
จอด
รอบแรกเบื้องต้นยี่สิบสามยี่สิบสามแมตช์นะฮะ
รถจอดที่ไหนก็ได้
แข่งกี่โมงครับแข่งสิบสี่นาฬิกาครับผมวันนี้เริ่มสิบสี่นาฬิกาเวลาไทยนะครับ พี่ต้นนอนน้อยตาหวานอยู่เลย <laughs> นอนน้อยแต่นอนนะฮะอ่าแล้วก็ถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ น้องนิดเช็ดกีตายังโห ใจเย็นครับ น่าจะเช็ดแล้วครับตอนนี้ มันต้องเช็ดแล้วครับเพราะต้องตื่นแล้วนะครับ นี่ก็จ่ายค่าตัวแอดยายังยังเลยครับพี่ครับยังไม่จ่ายเลยฮะ ต้องต้องขอบพระคุณ
Go let's go let's go แล้ว
ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะ
พี่ต้นพี่ต้นเปี้ยงค่ะถ้า
ตั้งใจเล่นนะคะ
บนรถ
ถ้าเกิน
ดีทุกคนนะคะ
ถ้าเกินวันเราก็จะคิดดอกนะคะ ถ้าเกินวัน
วันนี้มีพรด้วย
ถ้าเกินวันก็คือคิดดอกเลยนะคะ
วันนี้วันนี้ต้องได้เหรียญนะคะ
พี่ต้นพี่ต้นจ่ายค่าตัวเกินวัน
นี่ครับน้องตุ๊กมัน
ไอ้ควาย เขาพูดอยู่เลย
ข้าวไงเออ
เนี่ยเราก็จะลงไปสนามนะฮะอีกแป๊บนึงผมก็ต้องจบไลฟ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องวอร์มนะครับ อันนี้เรามาไลฟ์
มียูไม่ใช่ไม่ใช่มียูโรนะครับมียูโร
ประชา มาไลฟ์ประชาสัมพันธ์ก่อนการแข่งขันนะฮะไปเดินเมืองสเปนไหมยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามเรามุ่งเอา การแข่งขันกันนะฮะเราให้ผลงานออกมาที่ดีที่สุดแล้วก็เราถึงไปเที่ยวได้นะฮะ ไม่งั้นเราจะนอนไม่หลับนะฮะ
หัวใจมันกระซับกระซ่าย
ระวังนี่นะเนี่ย
เต็มเต็มที่คุณยาเขาบอกเต็มที่คุณยาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระวังข้อเท้านะ
นี่เรากำลังลงไปด้านด้าน
วันนี้มาดูสทบครับผม
สนามนะ สักครู่นะผมจะกลับกล้องให้ดูนะฮะ
สอทันเสือนนะ
เก่งๆหน่อยให้น้องยายัง
ข้อเท้านะเสือ
นี่เรากำลังลงครับ นี่เป็นบรรยากาศสเปนฮะ ใครใครรู้สึกอากาศเหมือนผมอากาศเย็นๆครับบรรยากาศด้านนอกมีแต่กราฟิกนะฮะ ด้านนอกครับด้านนอกมีแต่กราฟิกนะฮะ เขาบอกที่นี่มิตรค่อนข้างเยอะนะฮะ มิตรมิตรนี่ครับไม่ใช่มิตรไม่ใช่ญาติมิตรนะครับ มิตรฉานะฮะ เนี่ยบรรยากาศรอบๆนี่แดดออกเปรี้ยงเลยฮะ เมื่อคืนสามทุ่มยังแดด นี่ก็นี่ กรุ๊ปไทยเป็นมาเป็นกรุ๊ปแรกของทุกวันนะเมื่อวานก็มากรุ๊ปแรกนะฮะ ว่าเราต้องมาเตรียมตัว กลับมาจะเลี้ยงก้อยขมๆขอบคุณครับครับ
เขาใช้ชีวิตกลางคืนกันหรือเปล่า
ใช้ชีวิตแบบ
นี่ครับ
ไปวันนี้เสียต้นจะเลี้ยงจิตไปนะฮะผมใช้
อย่าเสิร์ฟบอลให้เขาตั้งได้ <laughs> โอ้
เปิดสเปนเหรอเอ้ยเปิดแชมเปญ
เรามิดกว่า <laughs> ถูกต้องครับพี่เรามิดกว่าใช่ครับพี่ เผลอไม่ได้ครับของเราของเรามิดจริงๆฮะของเราครับมิดซีรีเลยนะ <laughs> ใส่รองเท้าสีครับวันนี้ มีมีครบทุกสีครับวันนี้จะจะเอาสีอะไรครับ เอฟ ซี ฮะ ลองเชียร์ครับจะเอาสีอะไรฮะ มีทุกสียกเว้นสีขาวนะฮะ
ขาขึ้นหน่อยเลย
วันนี้ตากล้อง วันนี้ตากล้องไหมอยากดูมาก ตากล้องไหมอยากดูมาก
การทั้งหมดเก้าหมดละ สบาย
วันนี้ผมแข่งครับวันนี้แข่งครับจากราชบุรีครับสู้ๆขอบคุณครับ นี่บริเวณเข้าสนามนะฮะ Morning ครับ handsome handsome โอเคครับรอดูฮะ Morning นี่ handsome handsome เนี่ยรอครับรอครับเนี่ย คนจัดแข่งรอมีแต่คนรอนะฮะยกเว้นนักกีฬาไทยนักกีฬาไทยเราไม่รอนะ นักกีฬาไทยเรามีแต่คนน่ารักนะไม่หล่อนะฮะแต่คนน่ารักพอ
พี่ทอสทำภารกิจ
อุณหภูมิประมาณตอนนี้
พ่นน้ำนะ
เอาน้ำเอาน้ ผู้หญิงก็เอาน้ำไปด้วย นี่ เรามาชมบรรยากาศข้างสนามก่อนนะฮะ นี่เข้าห้องน้ำมามาเอาน้ำนะครับ ตอนแรกผมใส่แล้วครับพี่ใส่รองเท้าคลาสสีผมผม ผมกลัวผมรับไม่ได้ฮะ ผมก็เลยไม่กล้าใส่ครับ
ที่นี่น้ำแพงมากเลยนะคะ
ที่นี่นี่ครับ
ที่นี่น้ำแพงมากค่ะเหมือนเวลาเรามา
แพ็คแพ็คนี้หลายแพ็คนี้หลายร้อยนะครับแพ็คนี้ฮะ
แพ็คนี้ก็คือแบบ
แพ็คนี้หลายร้อยครับแพ็คนี้ คนนึงยังต่ำมาเกือบร้อยครับง่ายๆครับ ใส่เกงที่หนึ่งเงินรางวัลเท่าไหร่ครับแอดที่หนึ่งที่หนึ่งเงินรางวัล เป็นเขาเป็นรวมทุกประเภทครับรวมทุกทุกประเภทรวมหมดเลยอะสามหมื่น ยู เอส แต่รางวัลทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งล้านครับแต่ว่าเขารวมเพราะเขาแบ่งให้ทั้งหมดเลยเพราะแบ่งตั้งแต่หนึ่งสิบหนึ่งถึงสิบหกทีมอ่ะเขาผมไลฟ์ไปหมดสิบหกจิก ประมาณอ่ะหนึ่งพันแปดร้อยกว่าบาท แล้วก็วันเมื่อคืนผมเติมอีกหนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าบาท สิบห้าจิกนะฮะได้แค่สิบห้าจิก แล้วผมก็เอามาเอามาไลฟ์วันนี้นะฮะ เพราะเมื่อวานเหลืออีกห้าจิกวันนี้เมื่อคืนเติมอีกสิบห้าจิกเป็นยี่สิบจิกครับวันนี้ครับ วันนี้มีงบยี่สิบจิกนะครับนี่เป็นบริเวณสนามนะฮะ โทษทีครับภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะเดินมา เนี่ยเข้ามาในสนามสะดุดแล้วสักครู่นะฮะ เพราะเนื่องจากด้านล่างนี่ถูกที่ผมไม่ลงมาไลฟ์สดด้านล่างเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยมีนะฮะ เน็ตไม่ค่อยมีที่ว่าที่ว่าช่องเทคทีวีเช้าเราคือข้างล่างเขาไลฟ์ข้างล่างนะครับเน็ตไม่ค่อยมีนะ นี่ครับ เนี่ย เนี่ยนักกีฬาไทยก็เดินกันมานะเพื่อไปอัฒจันทร์ด้านนู้นฮะ อันนี้จะเป็นสนามที่สามนะฮะแล้วก็สนามที่หกด้านนี้นะฮะ ส่วนสนามที่หนึ่งอยู่ด้านนู้นฮะสนามที่หนึ่งฮะหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สามด้านขวามือผมแล้วก็สี่ตรงนู้นฮะสี่ฮะ เน็ตอยู่ไซสะดุด ใช่ครับเน็ตที่นี่แรงไม่สู้ไทยครับ เน็ตที่นี่แรงไม่สู้ไทยผมบอกได้คำเดียวอากาศหนาวไหมก็เย็นๆครับเย็นๆครับ อากาศพอเย็นๆนะฮะ เน็ตที่นี่แรงสู้ไทยไม่ได้ผมบอกคำเดียวครับ ก็คู่แรกของเราจะเป็นวันนี้ก็เป็นสรศักดิ์ ประเดิมสนามก่อนนะฮะสรศักดิ์กับตอง สันเขื่อนนะฮะจะเริ่มก่อนนะฮะ แล้วคู่ที่สองก็เป็นผมนะฮะต้นกับน้องนิดนะฮะ แล้วคู่ที่สามก็ต่อด้วยตุ้ม น้องตุ้มกับน้องป๋อมนะฮะ
ประเทศไทยอยู่ไกล
ทำไมโต้เทคบอลทำไมโค้ง
ไม่ส่งสายไปทำไมแมตช์หมดเร็ว
นี่ครับนายนี่ครับนายของเราครับนายใจดีของเราครับ น้องตุ้มกันนุยน้องตุ้มกันนวลฮะ เราเลือกสนามสวยมากเห็นว่าวิวเมืองผู้คนสวยมากสวยมากครับสวยมาก นี่ครับใครเป็น เอฟ ซี แฟนๆเกมมะขามครับเจอกันได้ครับวันนี้วันนี้จะบินให้ดูฮะ
เปิดลูกเดียว
ที่เหลือ
วันนี้เฮียต้นลากเดียว
<laughs> เนี่ยเหมือนคู่เราเหมือนคู่ชายเรามีการเปลี่ยนแปลงใช่คู่ชายก็เป็นต้น ต้นต้นเก่งกับสอตุ้มเหมือนเดิมครับผม นี่แล้วก็เดินมาจับจองพื้นที่ครับ เพื่อจะได้หาวิวสวยในการไลฟ์สดนะ นี่จากในกีฬาจากบราซิลนะ Morning ฮัลโหล สวัสดีครับผม Hi Hi นะครับสวัสดีครับนี่ครับ Morning นี่จากบราซิลนะฮะ คนที่ผู้หญิงที่จับมือผมด้านหลังก็เป็นคู่ชิง ชิงชิงแชมป์โลกคู่ผสมที่ผ่านมานะ มากันหมดครับมากันหมดครับ นักกีฬาเราทุกคน friendly ดีขอบพระคุณครับนักกีฬาเราอัธยาศัยดีทุกคนครับผม นิสัยดีใจดีทุกคนครับแล้วก็น่ารักทุกคนนะครับ โชคดีนะครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยว ผมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะช่วงการแข่งขันนะ โอเคนะครับ ผมหอบละ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ่ายสองไม่เกินครับโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับ พี่เสือช่วยด้วย